สวัสดีครับ วันนี้ผมปอมบางบอนจากเพจร้านพระเครื่องปอมบางบอนครับ วันนี้นำเหรียญของจังหวัดชัยนาทเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณสูง แล้วก็หายากด้วยนะครับ นี่นี่คือเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก นี่ครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทว่ากันว่าสร้างเพียงแค่ สองพันห้าร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับนี่สมัยก่อนนี่ดังคู่กับเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเลยนะนี่ ปัจจุบันพ่อกวยหลักล้านแล้วนะครับสำหรับพ่อเชื้อก็สวยๆก็หมื่นกลางนะครับนี่ เป็นเหรียญที่มีเกนะครับ จุดตายเลยครับนี่พลิกมาด้านซ้ายมือครับ บริเวณข้างหูเหรียญนี่ครับ จะมีตัวตัดนูนๆขึ้นมานี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่แค่นี้เองง่ายๆนี่ถ้าส่องหยิบมาตาเปล่าเห็นไหมครับ ตรงปลายเล็บผมแค่นี้เอง นี่คือจุดดูครับ ของเก๊มีเยอะครับ รูเจาะจะไม่ธรรมชาติ ด้านหลังเหรียญจะไม่เรียบตึงครับนี่ของแท้ต้องตึงมาก เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณสูงครับ มีประสบการณ์มากมายเลยนะ ทางด้านคงกระพันมหาอุด แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย นี่วันนี้ได้เหรียญสวยเดิมเลยครับ นี่ มีแค่ สองพันห้าร้อย เหรียญครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก โอเค เดี๋ยวให้ดูจุดดูจุดตาอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ พลิกมาด้านซ้าย นี่ครับ บริเวณนี้ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆครับ